มาดูโค้ชฟรีติกิตาก้า position game แล้วทุกคนนะดูจังหวะนี้เบิ้ลมา หนึ่ง สอง สาม สี่ one two แบบนี้แล้วลูนี่แทงออกมาที่เดมเบเล่ไหลมาที่เอ็มบัปเป้นิ่มนิ่ม แล้วมาดูจังหวะต่อมาเบิ้ลมา แล้วไหลออกมาที่เปดี้เบิ้ลหนึ่งที่สองที่สามที่แล้วตอกส้นมาให้เพื่อนแล้วแทงตัดหลังมาแล้วจังหวะนี้ปาดมาที่รูนี่นิ่มนิ่ม
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมเนี่ยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมารีวิวโค้ชใหม่นะที่เขาแจกให้เรานะ ก็ไปเล่นมาผ่านมา สิบห้า ด่านนะทุกคนเขาก็จะให้มาตัวนี้มานะก็คือ Cesc Fabregas นั่นเองนะทุกคนนะเป็นสไตล์ position game นะทุกคนนะเป็นสไตล์ต่อบอลนะทุกคน ผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันว่า position game นั้นมันจะเล่นยังไงเล่นยากหรือเปล่า แล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะว่ามันจะโหดจะแค่ไหนนะทุกคนนะ ก็มาดู stat ต่างๆของเขากันนะทุกคนนะว่าจะมีอะไรบ้างนะสำหรับ Cesc Fabregas ร่างนี้นะที่มาเป็นโค้ชนะทุกคนก็มาดูกันเลยนะ ก็อันนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะทุกคนส่วน booster เขาก็มี lofted pass แล้วก็มี defensive นะทุกคนนะก็จะอย่างละหนึ่งนะบวกหนึ่งนะก็จะประมาณนี้เลย ส่วน link up ของเขาก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ centerpiece เป็นสไตล์ orchestrator ทุกคนนะเป็น ดี เอ็ม เอฟ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ key man ก็เป็น goal poacher นะ ก็เอา ดี เอ็ม เอฟ ไปลิงก์กับกองหน้า ซี เอฟ goal poacher นะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ผมก็จะไม่ได้ link up อะไรเลยนะทุกคน ผมก็จะใช้แค่โค้ดนะ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะเอากองกลางแน่นๆนะ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเป็น link up นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะรีวิวแค่แท็กติกแล้วก็วิธีการเล่นให้ทุกคนดูนะว่า position game นั้นมันจะเล่นยังไงก็ไปดูกันเลยนะทุกคน มาทุกคนตอนนี้แต้ม rank ของผมก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะ ถ้าชนะเกมนี้ก็ขึ้นเป็น ดี หนึ่ง แล้วนะทุกคนนะ แล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเองนะทุกคนนะ ก็มาดูกันเลยครับว่าเกมนี้เราจะแพ้หรือเปล่านะสำหรับโค้ชคนใหม่ของเรานะ เพื่อจะได้ขึ้น ดี หนึ่ง ด้วยนะทุกคนนะ ถ้าแพ้ก็ถือว่าโอ้โหโชคร้ายเลยนะทุกคน ก็มาอันดับแรกเราก็มา draft ตัวกันก่อนเลยนะทุกคน ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ draft แค่กองหน้าของเขาไว้แค่นั้นเองนะ ก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าโค้ชใหม่ Cesc Fabregas นั้นจะโหดหรือเปล่าก็มาดูกันเลยทุกคน มันก็จะเป็นสไตล์ติกิตาก้าตะกุตะกักเหมือนเดิมนะทุกคนนะมาเดี๋ยวผมจะลองส่งบอลเร็วๆให้ทุกคนดูนะว่ามันจะส่งบอลดีจริงหรือเปล่านะทุกคนก็มาดูเลย ดูหนึ่ง สองแล้วจังหวะนี้พลิกหนึ่ง สองดูแล้วแทงมาโอ้โหแทงไม่ดีเลยทุกคนลูกนี้ แล้วยังไงไหลมาให้ริวเนลเมสซี่ แล้วโดนดักโดยเจอราร์ดออกมาที่รูนี่เบิ้ลหนึ่ง สองเหมือนเดิม แล้วยังได้อยู่แล้วหลอกคือโอ้โห ว่าจะม้วนเข้าในอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยยิงนะทุกคน แต่ไม่ได้ว่ะ แล้วเราจะโดนสวนวินิซิอุส วินิซิอุสช้าไปนิดนึงแล้วเจอราร์ด ให้มาที่เปดี้เบิ้ลหนึ่งที่สองที่คืนมาที่รูนี่ one two แล้วไหลต่อมาที่คิริยานเอ็มบัปเป้ใส่ขวานิ่ม นิ่ม นับหนึ่งแล้วอ่ะทุกคนโค้ชใหม่ของเรานะติกิตาก้านะแผนนี้ผมก็สอนทุกคนจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็เป็นแผนเดิมนั่นแหละ ที่ผมชนะไปสิบเกมรวดนะทุกคน ผมก็เล่นแผนเดิมเลยเปลี่ยนแค่โค้ชเฉยๆนะ ก็มาดูกันต่อเลยจังหวะนี้ ดักได้แล้วลูนี่ไหลมาโอ้โห ยาวไปนิดนึงว่ะทุกคน เราไม่น่าส่งเลยว่ะทุกคนน่าจะดึงเชิงก่อนนะเมื่อกี้นะ ก็มาไม่เป็นไรจังหวะนี้ก็โขกไว้ แล้วอืโดนดัก แล้วยังไงเปิดมาที่แบ็คขวา ขอทากุต้าไหลมาที่ลูเนลเมสซี่ คืนมาให้เพื่อนแล้วฟอรันเบิ้ลมาวีนิซิอุสทำไงวีนิซิอุสม้วนช้าไปนิดนึง แล้วก็โดนดักเหมือนเดิมเลยทุกคน แล้วยังไงฟอรันเบิ้ลออกมาให้เพื่อนจังหวะนี้ก็ดักคืนได้แล้วก็เตะติดกันก่อนนะทุกคนมาแล้วยังไงคืนเข้ากลางมาจังหวะนี้เบิ้ลหนึ่งที่สองทีเราจะต่อบอลแบบนี้ไปจนกว่าเราจะถึงหน้าประตูนะทุกคนดูเบิ้ลมาอื้อส่งไม่ดี แล้วคืนมาอีกครั้งหนึ่งที่เจลาดเบิ้ลหนึ่งที่สองทีก็ไม่ได้อีกแล้วทุกคนจะโดนสวนแต่ก็ยังตัดไว้ได้อยู่ จังหวะนี้แหละทุกคนมาแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้วหนึ่งสองแล้วจังหวะนี้หลุดไหมโอ้โหไม่หลุด แล้วยังไงจะโดนสวนกลับเร็ว จังหวะนี้ก็ดักได้อีกแล้วทุกคน ก็มาเราก็ใจเย็นนิดนึงจังหวะนี้ไหลมาตอกส้นมาครั้งหนึ่งแล้วพลิกมาจังหวะนี้ก็หายโอ้โห ไม่เข้าได้ไงครับเนี่ยโอ้โห เสียงพี่บอบูมาเลยนะทุกคน ลูกแบบนี้มันต้องหายแล้วนะทุกคนลูกดึงหลอกแบบนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรมา ลูกสูตรเต็มมุมยากๆของเราเหมือนเดิม แต่จังหวะนี้เขาไม่มาบัง โอ้โหเขาหลอกเราอ่ะทุกคน แล้วยังไงจังหวะนี้เชียร์ออกมาก็ยังดักได้อยู่ ตอนนี้เราพับสนามบุกเบิ้ลหนึ่งทีสองทีแล้วจังหวะนี้ไหลมาที่ลูนี่โอ้โหไม่ถึง แล้วจะโดนสวนจังหวะนี้ยังดักได้อยู่ ลูนี่โล่งๆเลยลูกนี้นิ่ม นิ่มมาแล้วทุกคนลูกที่สองที่เราตามหานะ ก็ถือว่าเล่นแบบสบายๆเลยนะทีนี้นะ เพราะว่าเรานำแล้วนะทุกคน ก็มาดูกันต่อเลยจังหวะนี้ฟอรันช้าไปนิดนึงก็ไหลมาจังหวะนี้ก็โล่งเลยทุกคน คืนมาชไมเคิลเราเป็นแผนติกิตาก้านะทุกคน position เกมเราก็ต้องเล่นแบบต่อบอลหน่อยนะดูเบิ้ลโอ้โหต่อไม่ดีเลยจังหวะนี้จะโดนสวนโดยเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ดึงเชิงนิดนึง แล้วแทงตัดหลังมาตุลามวิ่งไม่ทันแล้วจังหวะนี้ช้าไปนิดนึงก็โดนดัก แล้วลีโอชิปมาคืนมาเข้ากลางมาก่อนนะ
แล้วพลิกหนึ่งที่ไม่ได้โอ้โห
Muy difícil salir airoso de esa situación, con una chance clara de rematar.
ดักกลางอากาศเลย ทุกคนเมื่อกี้ แล้วยัง ไงยังได้อยู่หมดเวลาไหมยังไม่หมดก็ส่งติดอีกแล้วว่ะทุกคนก็หมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนนะก็ถือว่ายังดีนะที่เราได้มาสองประตูนะทุกคนเขาก็ยังไม่ได้มีโอกาสยิงเราเลยนะมาผมก็จะเปลี่ยนกองหน้าที่มันวันทูดีๆเข้ามานะทุกคน
Había demasiadas piernas. Importante irse al descanso con una diferencia como esa.
แล้วก็ให้เรามาตั้ง ค่า anchoring ใหม่นะ ไม่งั้นถ้าเราเปลี่ยนตัวไปแล้วมันจะหายนะ
El equipo mostró plomo,
ทุกคน
personalidad para manejar los hilos de la primera mitad.
เราก็ต้องกลับ มาตั้งค่าใหม่ ทุกครั้งนะถ้าเรา
Veremos si el segundo tiempo mm, se presenta de la misma manera.
เปลี่ยนตัวนะก็มา ดูครึ่งเวลา หลังกันต่อเลยนะทุกคนนะว่าจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่านะสำหรับโค้ชใหม่ของเรานะมาถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนต่อบอลก็รู้สึกว่าราบรื่นไหลลื่นดีนะก็มาดูกันต่อแล้วจังหวะนี้ยังไง ไหลมาจังหวะนี้เบิ้ลหนึ่งทีสองทีโอ้โหเขาจะเล่นวันทูเหมือนเราอ่ะทุกคนจังหวะนี้เจอราร์ดมีกระตุกเล็กน้อยแล้วเบิ้ลมาที่ลูนี่ลูมินิเก้วิ่งทันอยู่แล้วปาดมาที่ลูนี่ครั้งหนึ่งไม่เข้าแล้วยังไงจะโดนสวนกลับคืนมาเน็ตเวทช้าไปนิดนึงแล้วยังไงต่อบอลวันทูหนึ่งสองจังหวะนี้วินิซิอุสไหลคืนหลังมาแล้วเบิ้ลมาโอ้โหเขาก็ติกิตาก้าเหมือนกันว่ะทุกคนแต่ไม่ได้หรอกเราก็มีติกิตาก้าเหมือนกันสองที่สามสี่ที่แล้วเราจะต่อบอลจนถึงหน้าประตูเลยนะทุกคนดูราบลื่นดีนักแล้วไม่ได้แล้วจังหวะนี้ยังดักได้อยู่แล้วไหลออกมาที่ลูมิเก้ไม่ยิงดีกว่าทุกคนแล้วผู้รักษาประตูวิ่งออกมาแบบนี้ก็ปั่นโอ้โห ดีนะที่ยังมีคนยืนติดเส้นอยู่นะทุกคนเกือบได้ว่าเมื่อกี้แล้วยังไงจังหวะนี้ยังดักได้อยู่เบอร์หนึ่งทีสองทีเหมือนเดิมแล้วลูนี่ลูนี่พาม้วนเล่นแล้วหนึ่งสอง แล้วจังหวะนี้ม้วนหนีมาผมก็จะม้วนหลอกเขาไปก่อนนะทุกคนดูเบิ้ลออกมาจังหวะนี้หาบอลไม่เจอแล้วจังหวะนี้หาบอลไม่เจอแล้วก็เล่นไปเล่นมาหน้ากรอบเขตโทษให้หัวหมุนแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้แล้วยังไงดักได้ไหมไม่ได้ทุกคนแล้วจะโดนสวนโดยยูเนเมซี่เมสซี่โอ้โหเขาก็จะม้วนเหมือนกันว่ะทุกคนเขาเห็นเราม้วนเมื่อกี้นะผมก็จะดักดักไม่โดน แล้วยังไงเข้ากลางไหมเข้ากลางจริงด้วยแล้วจังหวะนี้เบิร์นออกมา ออกมาที่ฟอร์รันออกมาที่ยูเนเมซี่เอ็มบัปเป้มาที่วินิซิอุสช้าไปนิดนึงอีกแล้ววินิซิอุสแล้วจะโดนสวนแล้วเบิ้ลหนึ่งทีสองที่จังหวะนี้ไหลออกมาที่ลูมิเก้คืนมาจังหวะนี้แต่หนึ่งทีแล้วไหลมาโอ้โห ยาวไปนึงแต่ก็ยังได้อยู่แล้วจังหวะนี้ม้วนหนีออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เล่นหน้ากรอบเขตโทษหลอกมาหนึ่งทีแล้ว fake shot เข้าขวาจังหวะนี้นิ่ม นิ่ม
เรียบร้อยเลยทุกคนหลังหักเลยนะเมื่อกี้นะโดน fake shot แล้วก็เข้าตัดในไปยิงนะทุกคนโคตรสวยนะเมื่อกี้นะก็มาตอนนี้ก็ได้มาสามประตูต่อ
Son muy difíciles estos remates para el arquero, ¿eh?
ศูนย์แล้วนะทุก คนโค้ชใหม่ของเรา โอ้ ถือว่าต่อบอลดีเลยนะทุกคน
No tiene una visión clara del momento del impacto y eso
ต่อบอล เนียนต่อบอลใช้ได้เลยนะ โค้ชนี้นะ
limita su capacidad de reaccionar.
ก็มาดูกันต่อ
Además, la pelota pasó por un hueco
ว่าจะโดนตีไข่แตกหรือเปล่านะทุกคนดู
imposible.
ดักได้แล้วแล้วจังหวะนี้โอ้โหเกือบไม่ได้วะทุกคนเดี๋ยวส่งมาเบิ้ลวันทูจังหวะนี้หาช่องหาเพื่อนก่อนแล้วก็ยังได้อยู่ออกมาที่เปดี้เปดี้คืนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วไหลช้าไปนิดนึงนะเมื่อกี้นะถ้าเร็วกว่านี้ก็น่าจะได้หลุดนะทุกคนแต่จังหวะนี้ก็ดักได้แล้วลิโอยังไงกุกฉีกไปมาไปแล้วคิริยันเอมบัปเป้มีความเร็วมีความเร็วเสาแรกยังเซฟจังหวะนี้ตอกส้นมาโอ้โห ยังเซฟไปได้อยู่นะทุกคนนะมาขออีกสักลูกหนึ่งนะทุกคนสวนกับแบบนี้ก็จี้โอ้โหน่าจะหมดเวลาแล้วแบบนี้ก็หมดเวลาครึ่งเวลาหลังนะทุกคนนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะ Cesc Fabregas โค้ชคนใหม่ที่เขาแจกให้เรามาเล่นกันนะทุกคนนะผมว่าใช้ได้เลยนะก็ถ้าใครไม่มีโค้ชดีๆก็ถือว่าโค้ชคนนี้ก็ถือว่าแจ่มเลยนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็ขึ้นดีหนึ่งไปที่เรียบร้อยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ